แล้วแต่ที่จะใช้ เทคนิครายวัน จับดูร้อยหวายจุดหวายดึง อย่าไปรีดนะคะเพราะว่าไม่มีครีมรีดไม่ได้ต้องกดนะคะกดคลึงไป ถ้ามีครีมก็รีดนะคะ นี่สะดวกนี้มันเผื่อรีดได้
ขออนุญาตนะครับขออนุญาต
อาจารย์ว่าไงคะ
ขออนุญาตครับขออาจารย์ให้ได้เอามา
ค่ะ กดกลางเท้า ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ยืด เหมือนกันไหมที่เราทำ
เหมือน
คล้ายๆเลยเนาะ ทำไมเธอเก่งจังเลย
เหมือนแต่พอ ไอ้นี่มาได้เหมือนนะคะอาจารย์
กำลังเหมือนเลยเนาะวันนี้เก่งเลย
ได้เหมือนเฉย
คว่ำลงจะเห็นเส้น กระดูกลอยขึ้นมาเห็นไหม
ๆ
อย่างนี้ได้ไหม ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เรายกตัวเลยเราอย่าไปห่อตัว ถ้าเราห่อตัวเราเหนื่อยนะ เนี่ยอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่เทคนิค
อันนั้นเส้นสามใช่ไหมคะอาจารย์
3ค่ะ สันตะฆาตอะไร เริ่มท่องได้แล้วนะ เดี๋ยวเก้ๆกลางๆเหมือนวันนี้นะ เนี่ยจะเข้มไป แรงเราก็จะไม่เหนื่อย ลูกค้าก็จะไม่เจ็บเจ็บน้อยๆนะคะ ลงมาใหม่ ทำมืออย่างนี้ก็ได้ถ้าเรากลัวไม่แม่นเส้น ได้หมดท่านี้ก็ได้นะคะหรืออย่างนี้ก็ได้นะคะ ไปข้างหน้าโยกแช่ แช่ในท่านี้ ทุกอย่างแช่ไม่งั้นถ้าไม่แช่ไม่โดนเส้นนะ 4วัดไหม
วัดค่ะ
เริ่มต้นกดจุดนี้ จากกระตุ่มขึ้นมา4 นิ้วเท้า ห่างประมาณ1 ข้อนิ้วคือเส้นที่4ฮะ เล็บยาว ไม่ใช่เล็บแม่ ยาวด้วยแต่อย่าเอาเล็บนะคะ
อีหนูนั่งหัวอาจารย์
ขึ้นไปนี่เส้น4นะคะ เล็บที่ไหนล่ะเนี่ย ไม่ใช่เล็บ
เจ็บ
เจ็บอยู่แล้วค่ะโดนเมื่อ
โดนเส้น
เล็บก็ส่วนเล็บไม่ได้เอา
วาน
ก็โดนเส้นไง
ส่วนเล็บเอาส่วนนี้ค่ะ
ก็โดนเส้นไงก็เจ็บ
โดนเมื่อวานว่ะ โดนเมื่อวาน
ก็คงโดนเส้นไงเมื่อวาน
เส้นที่ 5 จะเจ็บจริง
จักรจี้ไงมันนวดไม่ได้ไง
ตะเข็บนะคะเนี่ยเส้นตะเข็บเนี่ย ตึงมาก มันไม่เจ็บเลยวะเนี่ย
มีคุณหลาย
จิกเข้าไปงัด
จานคลาย
การนวด
จิกเข้าไปงัดนะคะ
เส้นในนี้นี่
ตะเข็บ
ตะเข็บจริง
หลายรอบนะคะ ประมาณ8 นาฬิกา 8 จุด 11 11เนี่ย 12รอบๆกี่ทิศคะตอบ
8ค่ะ
ถ่าย ไหนใหญ่
แรก
โถมไปทุกอย่างโถมตัวไปก็โยกกลับ มันก็จะไม่เหนื่อย ในท่าที ท่าที่มาตรฐานสากลนะคะ ใช้ส้น ดันด้วยส้นเท้า ดึงด้วยนะคะ วิ่งแค่ แค่นะท่านี้นะ ถ่ายเสร็จยัง ใช้ส้นดันเส้นนะคะเส้น10
ส้นเท้าค่ะ
พับขาโกย
งง
จิกงัดจิกเข้าไปงัดเนี่ยจิกงัด
ติด
จิกงัดเข้าไปจิกจิกเส้นดึดๆเส้นตึงมาก
ถ้าเรา
ในท่าหยัน
ถึงว่าเอามา ไม่นี่ เอามา ไม่มีโหลด อีกที่จะยกป้า
ยืดเยอะๆเนี่ย
ขานั่งเอาขาไปเลย
มันจะได้ทุกส่วน เท้าเดียวก็ได้ถ้าสองเท้าใครไม่ถนัดใครถนัดสองเท้าก็ได้
เออ
นะคะแต่เลื่อนเท้าเดียว ถ้าใครนิยมท่านี้ก็ได้เส้นเดียวเลยเห็นไหมยืดเลย มาแล้วลม
โอ้ โหดังก๊อก โอ้
9เอามาเพิดเนี่ยแก้ ก้อน ทำให้เดินไม่สะดวกจุดนี้เราจะงัดมันออกเลยนะคะ เนี่ยจุดนี้เอามาเพิด90ใต้ข้อพับ 9ก้อนนี้ นะ
ว่าเดินไม่ผิดหวัง
เส้นนี้สำคัญกว่า9 9บน 9บนนะคะ10บน 10บนระวังนิดนึง ปูไต่ ท่านี้ก็ได้ หรือท่านี้ก็ได้นะคะ ตึงนะคะในหน้าขาเราจะเอาให้มันลงนะคะ ถ้ามันตึงมากๆเราก็จะกดย้ำมันอยู่นั่นแหละ ครึ่งมือ 9 1 4และ5 5 2กดแล้วก็ยืดออกด้วย สอดแขนพับ ศอกกดเข้าไปนะคะ จะเอามือตรงนี้กดไปหลายคนไม่ผิดนะคะไม่ใช่ท่านี้ท่านี้ใช้ศอกจี้เข้าไปเส้นสี่ ลึกๆ นี่ หงายค่ะหงายนอนหงาย ท่านี้นอนหงาย ตึง คลายลงขา อีกเรสต่อ อย่างนี้ แล้วก็ เส้นห้าคว่ำ เส้นห้าเนี่ยปัตตะฆาตนะปัตตะฆาตตึงเดินไม่สะดวก ยืด ยืดเอง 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 แต่ก็รู้แล้วเราจะไป ทำลามกนะคะเราวางมือให้มันแนบแอบบางคนเอามือไปขยุ่มตรงกลางเลย หลายคนแล้วเมื่อวานเห็นนะ นับ1 ถึง 50อยู่ข้างขาหนีบเลย ถ้าเข่ามีปัญหามันจะร้อนแค่ขาเข่านะ ถ้าใครมีปัญหาเข่า เราต้องเราทำให้มันร้อนได้วันหลัง1 ถึง 50นะคะ ก็จะคลายลง ถ้าเผื่อเราคลายลงมาแล้วมันไม่ดังคือเราดึงแล้วเมื่อกี้ นี่ยังมีอยู่ตรงยังมาอยู่ บางคนก็ไม่ดังเพราะว่ามันดังทีเดียวจบ แต่นะ แล้วก็จะมาขึ้นแขน มาขึ้นแขนต่อนะคะ วงแขน ประตูลม ที่วงแขนนับ1 ถึง 30เตะที่ข้อมือเบาๆ นับ1 ถึง 30นะคะ
ตะกี้อาจารย์กดตรงจุดที่ประจร ตรงเรเดียลใช่ไหมคะตรงจุดตรงนั้นใช่ไหมคะ
เบาๆ เนี่ย ไม่ออกแรง นี่ค่ะ เส้น6นะคะ
ตรงนี้ยังไม่เห็น
เส้น6ข้างนิ้วก้อย ต้องงัดนิดนึงนะ แล้วก็คลายที่จุดไฟช็อตเนี่ย
จุดไฟช็อต
กดคลายจุดไฟช็อตมันจะชาไปถึงปลายมือแต่อย่ากดรุนแรงนะคะเป็นจุดอันตราย ที่นี่โกยเหนือนม เหนือเนินนะคะ จิกโกยมือเดียวโกยมือเดียวล็อก ประตูลมข้อมือ แต่ละจุดจะนับ1 ถึง
มองไม่เห็น
20 ถึง 30แล้วแต่
20
ตรงนี้เพื่อที่จะ เราก็จะคลายก่อนเพื่อมันไม่ไปโดน
เป็นมุกเลย
ก้อนนะ ใส่ก้อนเยอะ มันจะไม่วูบไม่วาบไปไหนนะคะมันอยู่ในขา ข้อมือคลายจุดไหนที่ต้องคลายคือบริเวณจุดชีพจรนะคะคลายเบาๆอย่ารุนแรง เหนือเส้นเอ็น แนวกลาง
อืม
ติดใจ
ก็ลอง แล้วแต่เวลานะคะ ต่อไปขึ้นเส้นที่8เราจะโกยสะบักก่อน งัดสะบักขึ้นมา
น้องก็นั่งได้
แนวนี้จานคว่ำเดี๋ยวจะจดแผนผังให้ เคยเมื่อไหร่ ฮะ กินข้าว
ถ้ารู้ว่าเรา ถ้าเกิดรู้จัก จะรู้
นะ
แปลว่าการนวดก็ยึดหลักโครงสร้างอนาโตมีใช่ไหมคะ
ใช่ โครงสร้างกระดูก ต้องไล่เส้นให้เป็นก่อนนะคะก็ต่อไป เปิดตัวลมกลางมือ ทุกส่วนนับ1 ถึง 30ยืดหน้ามือ รีดคว่ำมือ ตามร่องถุงเท้าอ่ะ ลมปราณ ลมปราณทำเยอะๆจะทำให้นิ้วหายชา
อืม อืม โอ้
กดใต้ข้อ ลงมาแล้ว ที่เรากดที่เมื่อกี้เนี่ย
ดึง
มันจะมา ดังค่ะถ้าลมมันมามันก็จะดัง
เหงื่อแตก
อยู่ที่การเรานวด
อืม
กดคลายเส้น6 โกยเส้น7และ8ยืดหน้าขา ยืด1 2 3เนี่ยตึงมาก ยืดไม่ลงเลย
ไม่รู้
ขายังแขน ขายัง
ก็กดอีกแล้ว
ไป อย่าพูดกัน
อาจารย์ผู้ไม่มาค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์ก่อนค่ะ